โอ้ยเรา ปืนบวกห้าขึ้นรถยังอ่ะ กูแค่แหละสัตว์เจอเมื่อไหร่นะ ไม่ได้รีครับ แต่พอเอาจริงนะอ่า ฮัลโหล
ฮัลโหลสามร้อยโลอันนี้แก๊งอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
สองร้อยโลไหนวะ
มันผิดวอลเมื่อกี้
ว่าพี่พี่แปรกูรั่วเหรอ
นี่รถที่อะไรอ่ะอันนี้รถอะไรเนี่ยอันเนี้ย ไอ้บ้องนี่รถมึงเหรอเนี่ย ฮะ
ใช่รถอะไรบ้าง
บ้องเอารถดีๆมาแล้วออกมา บ้อง บ้องครับ
ไอ้บ้องไอ้บ้องบอกรถมึงไม่ดี
ไปลองขับรถกันดิ
พี่ลองยังอ่ะ
พี่
อะไรรถมันดีปะ
เรารถไปดิ
ดีโคตรโคตรดีอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ
เขาจูนให้แต่งเต็มด้วย
จัดอ่ะ
อะไรนะ
ภูมิใจอ่ะดีภูมิใจไหม
ไหนลองขับดิ
เหี้ย
ภูมิใจ
เดี๋ยวนี้ขอลองขับเดี๋ยวนี้ขอลองขับหน่อย
เออขอก่อนขอก่อน
นึกว่ามาตั้งโก
ได้ได้ได้
เป็นไงวะ ทำไมมึงดูอวยจังวะ
ขับเลยครับ เดี๋ยวนั่ง
ใช่ไหม
เฮ้ยอย่านั่งเยอะดิเดี๋ยวมันโอ้โหความเร็วตก
ใช่ใช่ใช่
ปัญญาอ่อนบ้อง
พี่ว่าพี่เอ็กเขาจูนกลับมะ
นี่คือจูนเหรอเนี่ย
ใช่ จูนฟรีด้วยแต่จูนกลับอ่ะ
โอ้
ว่าไงวะ ดีได้กว่านี้ปะ
ไอ้เหี้ย วนรถมาสุดได้แค่นั้นแหละ เคอยู่วะ
อยู่ครับอยู่อยู่
ลองขับดูอ่ะ
ลองลอง บ้องลงบ้องบ้องลงบ้องลง
ขับดิ
รถผู้บริหารนั่งสี่คน
เออผมว่าดีได้เท่าเนี้ย
แต่ แต่ต้นมันช้า
มันเข้าโค้งดีเว้ยอะไรดีเว้ย
ใช่มันมันเลี้ยวดีพี่
แต่คือต้นมันช้าบวกกับปลายมันก็ช้า มันไม่
เดี๋ยว remap เลยพี่แค่สอง
ใช่ใช่
M เองชิว
เอ๊ะแล้วแต่มึงไอ้เหี้ย ปืนบวกห้าออกมาเร็ว
นะ
ไม่เอาปืนบวกห้าไม่ไฟ
ไอ้บ้องมึงมึงไปขับคันอื่นเถอะมึงจะเล่นบวก
กูไม่มีรถแล้ว
เอารถกูไปบ้าบ้อง
ไม่กูฝากแรปเตอร์ไปแล้วกูฝากแรปเตอร์ไปแล้ว
เรียกอะไร
เด็กเก้าหนึ่งหนึ่งพี่
ไอ้บ้องพี่โดนยึดเหรอ
รถอยู่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ว่าทำงานไง
ไม่ไม่ผมให้แรปเตอร์ไปแล้ว
เก้าหนึ่ง
เออลองมึงลองขับคันนี้ดูน่าจะโอเค วิ่งสองห้าสองแปดอะ แต่อย่านั่งหลายคนได้บ้อง
ไปไปมึงเอาปลาท่องโกะไปเก็บไป
อย่านั่งอะไรนะพี่
อย่านั่งหลายคนนั่งแค่ได้แค่สองคนไม่งั้นความเร็วมันตก
เชี่ยไป ไปไปไปเหี้ย
ลงรถก่อนเสียงรถมันดัง กุญแจใส่เอากุญแจใส่ช่องก็ดีนะเว้ย
เอาใส่ไว้แล้วเรียบร้อยครับพี่
อืมเออกรณีแบบมึงโดนยิงล้มอ่ะ อ่า กูต้องคุยอะไรวะ อืม ต้องถามว่ากินข้าวยังนอนหลับอีกไหมอย่างเงี้ยวะใช่ เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น ใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะ ไม่เอาไม่เอา ปัญญาอ่อน ก็เพลงไงก็เอามาจากเพลงอะไร เอ้ยจะติดตามครบเจ็ดหมื่นแล้วอะ อยากกิน เอ็ม ซี แต่กลัวโดนกระทืบ ดูเยอะนะนี่ ยังปวดหัววะไอ้เหี้ย ครับพี่
เอ้ย ถ้ามึงไอ้มาโคฝากบอกถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ไปยอมแพ้คุกเข่าขอขมาขอโทษพวกมันไป
อะไรอะก็อยู่ก็รอเนี่ยนี่ไงก็
คือมึงมาหายกันไปเลยอ่ะมันบอกว่าที่ไอ้ที่มึงติดป่าคือข้ออ้างของมันเว้ย
ผมไม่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 พี่พี่พี่ดูในทวิตผมก็เรียกมันมานะ
ไอ้เหี้ยรู้ไหมกูเสียหน้าขนาดไหนเนี่ย อะไรนะ
พี่ดูในทวิตผมก็เรียกมันมานะ
ทวิตไล
ทวิตเนี่ยเรียกมาแล้ว มันไม่มา
อะไรไอ้เหี้ยถ้ามึงสู้ไม่ได้หรือว่ามึงจะติดป่าติดที่อะไรมึงก็ไปยอมแพ้เขา เสียชื่อหมดไอ้เหี้ย
ครับพี่
ติดปะ
ได้ยินครับ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงสู้ไม่ได้หรือว่าอะไรหมดฟงหมดไฟมึงก็ไปขอโทษเขาไปยอมแพ้เขาแล้วก็จ่ายเขาไป
ครับพี่
อย่าทำฟอร์มเยอะ
ไอ้เมื่อกี้นั่นเราพอลงลงรูปลงทวิตปะวะ ให้คี
แต่ล่าสุดผมเห็นมันอยู่เวทีอะพี่อยู่เป็ดอะ
<sighs> มันรู้ไหมน่ะที่ไหนอะไอ้เหี้ย เนี่ยมันดูยากไงวะ เอาไอ้เหี้ยหมีติดถ่ายใครเนี่ยไอ้เหี้ย เอออ่ะอ่ะ เดี๋ยวกูไปต้มมาม่าก่อนนะเอาหลอดน้ำอาหารกูหมดกูไปต้มเอ่อแถวคาสิโนอะ
โอเคพี่
ไอหมีก็ลงรูปชัดเจนนะว่าไอ้เหี้ยพร้อมพิมพ์อะเออทารถ ไอพิงค์ป่ะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า ตาตี้เหรอ พิงค์ไม่อยู่ตาตี้แล้วกัน อะไรอะเมื่อไหร่จะมาครับคืออะไรวะ
ดีจีสู้ๆครับ
ครับเช่นกันครับ อะไรอะ เออแอคของมึงอะอะไรอะอะไรของเขาวะ ที่ถ่ายรูปคือให้มานะไอ้เหี้ยไม่ได้แอค อ้าวแดกสองขวดเลยอ๋อ แดกน้ำสองอันเฉย รอเท่าไหร่รอยี่สิบสองครับ น้ำส้มเกินอ่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> สู้ๆนะคะ เอฟ ซี ดี จี ครับผม
เออสู้ๆนะฮะ เอฟ จี โคอีฮะ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้ว
แต่ใจก็ยังรักอยู่
อะไรนะครับ
แต่ก็ยังมีใจให้ดีให้อยู่ถูกไหมล่ะ
หัวใจสีม่วงครับ
น่ะเห็นไหม
<laughs> ก็เหมือนออปป้ากลิ่นกลิ่นเลือดมาเป็นสีขาวเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
กลิ่นเลือดมาเป็นสีขาวไง
ใช่
ว่าดีจี
สีนมอะไรนะนมงัว สีขาว หิวข้าวอ่ะ อื เป็นไงบ้างลองรถ
รถอะไรวะพี่
รถเนี่ยลองเป็นไงบ้าง
ดี
พอไล่ได้ปะแต่เวลาบัมมันอาจจะบัมยากนะมึงต้องบัมท้ายกลางรถแต่เพราะว่าบัมมันจะแบบข้ามอ่ะ
ลอยใช่ไหมลอย
เออ อาจจะลอยอาจจะบัมยากนิดนึงแต่หามุมดีๆกับบัมอะบัมง่าย บัมแรง
แล้วนี้มันมันจะตีไหมเนี่ย
ไม่รู้อะมันน่าจะรอหลังรีมั้งอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้หมีโพสต์ทวิตบอกมันบอกว่าแอค เพื่อ อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย